เมื่อวานไปเดินตลาดมาเห็นแต่คนพูดถึงอีเขียวอีเขียวแล้วอีเขียวมันคืออะไรล่ะแม่
อ๋ออ๋อ อีเขียวซุปเปอร์ปุ๋ยตราพระอาทิตย์คู่จ้ะพี่
แล้วอีเขียวซุปเปอร์มันดียังไงล่ะจ๊ะ
อีเขียวซุปเปอร์เป็นปุ๋ยเคมีสูตร สิบห้า สี่ สี่ จ้าใช้สำหรับรองพื้นเร่งการเจริญเติบโตของข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังอ้อยยางพาราและพืชผักต่างๆทำให้ต้นพืชแข็งแรงโตดีโตไวเขียวทนเขียวนานต้านทานหนอนแมลงและทำให้ดินดีอีกด้วยเห็นไหมล่ะ ดี อย่างนี้เราต้องรีบใช้กันแล้วนะพี่
อืมเก่งนะเราแล้วอีเขียวซุปเปอร์ตราพระอาทิตย์คู่หาซื้อที่ไหนละจ๊ะ
ก็ตามร้านค้าเคมีเกษตรทั่วไปละจ้าหรือโทรศัพท์ถามได้ที่ศูนย์ แปด แปด ห้า หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด แปด ห้า หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ปุ๋ยตราพระอาทิตย์คู่รู้จริงรู้ใจเกษตรกรไทย
ปุ๋ยตราพระอาทิตย์คู่รู้จริงรู้ใจเกษตรกรไทย